สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน ลงท่าแอนิเมชันกับ ปรับภาพให้มันเป็น โฟร์ เค สำหรับคนจอแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็โอเคเริ่มกันเลย ก็เข้าเกมมานะครับ ก็ ดูว่า ท่าแอนิเมชันที่ผมให้ไปอ่ะวิธีการลงอ่ะคือมันจะอยู่ใน เอ่อกด เอฟ แปด ขึ้นมานะครับ อยู่ใน Player Animation แล้วก็ Favorite นะครับ แต่ตอนนี้คือเรามันยังไม่มีเว้ย เพราะเราไม่เคย Favorite ท่าไหนไว้เลย วิธีการก็คือ ให้เรากดมาที่ Animation ใช่ไหม แล้วก็ เนี่ยครับเลือกท่าไหนก็ได้สักท่าหนึ่ง ผมเอาท่า Smoke ก็ได้แต่จริงๆเราก็ต้องลบอยู่แล้วล่ะ แต่ยังไงก็ดูสักท่าหนึ่งครับ ที่เราชอบ ผมท่า I ก็ได้ แล้วกดตัว B นะครับ ให้สังเกตขวาล่างนะ ที่เขียนว่า add to favorite B กดตัว B ปุ๊บ มันจะขึ้นว่า remove from favorite ก็คือพอแล้วนะครับ แค่นี้ เสร็จแล้ว เราก็ออกเกมได้เลย โอเคนะครับ หลังจากออกเกมแล้วก็ ผมจะแจกเอ่อ ตัวแอนิเมชัน ห้าพัน ท่านะครับว่าของผมเองนะ ก็จะแจกไว้นะครับ ใน Discord นะ คือตอนนี้ผมกำลังทำ Discord สอนถ่ายรูปกันอยู่นะครับ กับเพื่อนนะ ก็เพื่อนจัดการกันอยู่นะครับ ก็จะเร่งทำให้นะครับเดี๋ยวก็จะมี ตอนที่ Discord เนี้ยเสร็จนะครับ ลิงก์ จะมีแปะลิงก์นี้ครับ ให้เข้ามาลิงก์นี้นะ แต่ถ้าเกิดยังไม่เสร็จก็เข้ามา ลิงก์ Discord ผม ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีห้องแจกอยู่นะครับ ทุกอย่างเลย ไม่ก็ในในใต้ description นะครับ จะมีให้ลิงก์ให้ดาวน์โหลด ก็ไปโหลดกันเอานะครับ ก็ลองดูเอานะ ผมก็ยังไม่มั่นใจว่าจะให้ไว้ในไหน โอเค ก็ พอ add favorite เลยใช่ไหมครับ ก็เข้ามาที่ตัวที่เก็บเกมเรานะครับ ก็หาเลยว่าเราเก็บเกมไว้ไหน นะครับ แล้วก็ มาที่เมนูครับ แล้วก็มาที่ นี่ครับ favorite แล้วก็คลิกขวา edit ครับ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีอยู่ท่าหนึ่ง ให้เราเปิดอันนี้ขึ้นมา กดคลิกไหนก็ได้ Ctrl A ครับ Ctrl C ก็คือ copy คลิกขวา copy ก็ได้ นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ คุมตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Ctrl V หรือไม่ก็คลิกขวานะครับ paste แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็กดไฟล์ครับ save แล้วก็ปิดครับ โอเคครับ แค่นี้คือ ลงท่าแอนิเมชันเรียบร้อยแล้วครับ ห้าพันห้า ซึ่ง ห้าพันห้า นะครับ ผมจะมีห้องเนี่ย ท่าแอนิเมชันต่างๆเนี่ย ผมจะให้ทุกคนช่วยๆกันลงนะ แต่ตอนนี้คือมันอยู่ในนี้ก่อน ที่ผมเคยทำไว้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจริงก็คือมาดู Discord ผมได้นะครับ ถ้า Discord นี้ยังยังไม่มีลิงก์นะ ก็มาดู Discord ผมได้ ผมก็เปิดให้ทุกคนลงได้เหมือนกันนะ รูปอ่ะ ก็แคปลงกันได้นะครับ ก็จะมีท่าคร่าวๆที่ผมใช้ ลงไว้ให้นะครับ โอเค งั้นผมจะสอนก่อนเข้าเกมก็จะสอนทำภาพ โฟร์ เค นะครับ ถ้าเกิดทำได้เฉพาะคนใช้การ์ดจอค่ายเขียวนะครับ ถ้าใครใช้ไม่ได้ก็ข้ามไปเลยนะครับ ไม่ใช้การ์ดจอค่ายเขียวก็ข้ามไปเลยนะครับ แต่สำหรับคนใช้ค่ายเขียวนะครับ ถ้าเกิดใครลงเกมตามผมทุกอย่างนะ จะมีโฟลเดอร์สองอัน จี ที เอ สองอันนะครับ ให้กด Detail และดูนี้นะครับ อันนี้คือ FiveM นะครับ Detail อันนี้คือ จี ที เอ ตัวถ่ายรูปนะครับ โอเค หรือถ้าใครเกมไม่ขึ้นเลยสักอัน ให้มานี่ครับ Setting แล้วก็ Game and App นะครับ แล้วก็เลือก Add นะครับ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์เกมหรือว่าที่อยู่ของเกมเรานะครับ แล้วกด select folder นะครับ มันจะขึ้นมา โอเค ก็เลือก แล้วก็มาที่รูปประแจครับ ปรับ resolution นะครับ เป็น สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์นะครับ แนะนำอันนี้นะครับ ให้ปรับเป็น Windows นะครับ เพื่อความลื่นไหลตอนเข้าเกมนะ จะได้เข้าเร็วแล้วเราจะถ่ายค่อยกด Alternate Enter นะครับ มันจะได้ลื่นขึ้นนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดแล้วก็เข้าเกม เจอกันในเกมครับนี่ครับพอเข้าเกมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้มันจะเป็นจอ Windows นะสังเกต ก็อย่างนี้จะลื่นกว่านะครับ เกมจะลื่นกว่า ถ้าเกิดคุณลงวัดภาพสวยแล้วนะ นี่กด เอฟ แปด ขึ้นมาเช็คที่ Player Option นะครับ Animation แล้วก็ Favorite ครับ นี่ท่ามาแล้วนะครับ ก็คือใช้ท่าได้ปกติ Stop Animation นะครับ ผมเสกตัวผมมานะ คลิปข้อเต่าคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าผมเอานี้มาลงก่อนดีกว่า เพราะผมยังไม่ได้แจกท่า Animation ผมอยากให้ทุกคนมีท่าท่า Animation ใช้ก่อนนะครับ ก็ตัดคลิปนี้ลงก่อน <coughs> เสียงหาย โอเค แล้วก็มาดูที่ท่าเรียบร้อยนะครับ ส่วน โฟร์ เค กดกดออกครับ รับท่า Animation กันเรื่อง โฟร์ เค กด อี เอส ซี นะครับ ดูที่ Setting นะครับ Graphic นี่ครับ ตอนนี้มันยังไม่ โฟร์ เค เพราะว่าเราเปิด Windows อยู่ สมมติว่าเราจะถ่ายรูปแล้ว เรากดอัดเรียบร้อย เนี่ยกดอัดปุ๊บ เราไปเข้าถ่ายรูป คลิปถ่ายรูปจะอยู่คลิปที่ต่อต่อไปนะ อนาคตเนี่ยเรากดถ่ายรูปปุ๊บ เราไม่ต้องปรับ full screen ครับตอนนี้ ให้เราถ่ายไปก่อนเลย จัดมุมกล้องมุมกล้องนะ ถ่ายไหม อ่ะกดตัว H เนี่ยอ่ะง่ายๆอย่างนี้เลย กดตัว H ปุ๊บ ถ้าเกิดจะถ่ายปุ๊บ กด Alternate นะครับ Enter แล้วจอมันจะค้างประมาณ ขึ้นอยู่กับคอมว่าแรมเยอะแรมน้อยหรือว่าคอมมันอ่านข้อมูลเร็วข้อมูลช้านะครับ ก็นี่กด Shift Enter ปุ๊บมันจะจอบั๊กปุ๊บแสงบั๊กปุ๊บเสร็จแล้วนะครับ นี่คือ full screen แล้วให้เรากด วิธีการถ่ายแต่ละคนก็จะมีโปรแกรมแคปหน้าจอไม่เหมือนกัน ของผมใช้แคปหน้าจอของ Windows ก็คือ Windows แล้วก็ Print Screen ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณจะไม่ถ่ายรูปอื่นก็อันนี้ เอฟ สี่ ออกได้เลย บางคนรูปจะอยู่ในที่เก็บ Print Screen ของ Windows หรือบางคนจะอยู่ใน ต้องไปวางเอานะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีโปรแกรมเอ้ยถ้าเกิดคุณไม่มีโฟลเดอร์ Screenshot ให้คุณทำการเข้า Paint ทรี ดี และกด Ctrl V ฟึบมันจะวางให้ แล้วก็ค่อยเซฟนะครับ ถ้าไม่มีโฟลเดอร์นี้นะ ครับผม แล้วก็เซฟไปไปแต่งได้ใน Lightroom นะครับ ในคลิปหน้าจะสอนถ่ายแบบจริงจัง แล้วก็จะสอนใช้ Lightroom นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ